น
เราจะเดิน
หนีมา
เดินฝ่ากับระเบิดขี้กวางนะ
เหยียบหญ้าเขาเลยเนาะ
เดินกับระเบิด
เดินก่อนเร็ว
เดินข้ามกับระเบิด
เดินไปเร็ว
ทางเข้าสวนสัตว์ เอนทรันซ์
ถ้าไม่เอาไม่ใช่ ทางเก้า ถ้าทางอยู่ไม่ออก
<laughs> เดินนำหน้าเลย
น่าจะอีกนานกว่าเขาจะจบ
ปลา
พี่ฟ้าใส่เสื้อเท่มากเลย
ปลา ปลาคาร์ฟ
อย่าไปใกล้นะ
ปลาคาร์ฟนี่นี่อยู่ฝั่งนี้เยอะลูกนี่ ใช่ไหมคะ สวยสวยไหม
สวย
สวย
โอ้ มันมาขอกินอาหาร
มันมาขออาหารนะนี่ เห็นเราเดินมามันก็ว่ายมา มันมาขออาหาร
อย่าโยนอะไรทิ้งนะยูริ
เดินทำไมเนี่ย
ดูเฉยๆนะ
<laughs> ปะปะ เห็นเราเดินมามันก็ว่ายมา มันมาขออาหารเรา
ค่ะเดิน
เนี่ย ไปเลยไปเลย
มาเร็ว จะไปไหน
นึกว่าจะไปตัด ตัดมาข้างใน ไม่เอาไม่เอา
มาทางนี้
มาทางนี้
มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ เดินเร็ว เดินทางนี้ ไปเดิน
ดูสิมียีราฟด้วย
บริการค่าบัตรไหมบอก
โอ้ยดีจะเอา เขาเข้าฟรี
เชื่อค่าเด็ก
เขาบอกเข้าฟรีไม่จ่ายค่าบัตรอะไร
เชื่อค่าเด็ก เบบีเบบี เด็กเบบีเบบี
ของที่ที่จำเป็นของพี่ก็มีแค่นี้ดิ
ยีราฟอยู่นี่มาดูยีราฟก่อน
เม็ดข้าวโพดเหรอเมล็ดข้าวโพด
มาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ มาทางนี้
ดีใจกันนะนั่นไงไดโนเสาร์เห็นแล้ว
ใช้จักรยานก่อนนู่น
ไดโนเสาร์อยู่หลังกำแพงนี้
อ่า
นู่นนู่น
เดี๋ยวเราไปเอา
นู่นนู่นนู่นจักรยานอยู่ฝั่งนู้นยูริใส่หมวกค่ะ
ไป
ดูสิไดโนเสาร์
ยูริใส่หมวกค่ะป้าเอาหมวกให้น้องใส่
อยู่หลัง หมวกอันนี้เหรอหมา
ใช่
ไอ้ยูริใส่หมวกหมาเดี๋ยวหมาปั่น
ยูริใส่หมวกเดี๋ยวมันเห็นไหมเขาให้ใส่หมวกนั่นน่ะมันร้อน
อ้าว
ไม่งั้นเขาไม่ให้ดูยีราฟโอเคไหมคะ โอเค
คนอยู่ได้
อะไร
ไม่เอาทางนี้มา
อะไรทีนี้
มาทางนี้
โปเดี๋ยวพาไปดูฮิปโปเดี๋ยวรอก่อนค่ะ ใส่หมวกไปดูฮิปโป
จะดีไปกันแล้วก็ดีใจแล้วก็ชอบมาสวนสัตว์ สวัสดีครับ
เดี๋ยวก็ล่ม
ดีใจดีใจดีใจ
พี่ไปพี่มาเดี๋ยวก็ล่ม เดี๋ยวนี้
จะได้มาเที่ยวสวนสัตว์
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยเจอแล้ว
เจออะไร
เจอแล้วเจออะไร
เจออะไรนี่แล้ว
เจอกวาง กวาง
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 กวางกวางกวาง
อ่ะเรียกกวางสิกวาง
กวางกวาง
กวาง
อันนั้นใช่รูปปั้นหรือตัวจริงอ่ะ
ลองเดินไปหามันดูสิ
เออ
เดินไปหามันดูสิ
เฮ้ยตัวจริง
เดินไปหามันดูสิ
ตัวจริง นั่นไงน่ารักมากเลย
เขาก็ปล่อยมัน
กวางตัวเล็ก กลัวไหม กลัวไหม กลัวกวางไหม
กวาง เราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆวันนี้มาเที่ยวสวนสัตว์กันนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาดูเสือน้องหลาย เฮ้ย เขายังไม่จัดของกันเลย ช้างลายเสือ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวไปเจอของจริง
เสือดาว
เดี๋ยวให้ยูริไปเจอของจริง
มายูริมานี่
ระวังชนรถลูกระวังชนรถนะ
เขาจะเดินขึ้นรถหรือเปล่า
ดูรถด้วย
เดินไม่ดูเหรอ เดินไม่ดูเหรอ
โน่นดูข้างหน้าลูก
ลายเสือ
เดี๋ยวก็ชนที่ฟ้า เดี๋ยวก็ชนที่ยูฟ้า
มาเร็ว ไปข้างล่าง
เอาเดินเดินเดิน
มีอยู่แล้ว
นี่นี่นี่
เราไปดูตัว
ไปเร็ว
อยู่ฝั่งนี้
จริงเราไปดูของจริง
ไปเร็ว ไปดูตัวจริงมันมีอยู่
เดี๋ยวไปเอาจักรยานก่อนค่ะ
แต่ถ้าไปดูฮิปโปอย่าแหย่มือลงไปนะเดี๋ยวฮิปโปกัดแขนคอ
เพราะว่าถ้านั่ง
นี่ไงมีนกแก้วด้วย
ถ้านั่งรถไปเนี่ย
มาคอ
หนูจะไม่ค่อยได้ดูสัตว์หนูต้องปั่นจักรยานไปค่อยจะจอดดูตรงนู้นตรงนี้ โอเคไหมคะ
ครับสวัสดีปีใหม่นะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่สวนสัตว์
อันนี้ใช่เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ไหม
อันนี้มันอันนี้มันได้นั่นอันนี้มันได้ขี่ไปเรื่อยๆมันไม่ค่อยได้ดู
นครราชสีมานะครับ สวนสัตว์ของเรานะครับก่อตั้งเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ
มันได้ดูแต่อยู่บนรถ
ระยะเวลากว่าสามสิบหกปีแล้วนะครับ
พายูริเข้าไปดูงูใหญ่จอดจักรยานทิ้งไว้เลย
เนื้อที่ทั้งหมดของเรานะครับห้าร้อยสี่สิบห้าไร่นะครับ
ค่อยๆไปดีกว่าเรามาตั้งเช้าขนาดเนี้ย
โดยรอบโซนด้านในนะครับ
อืม
ใช้มันคุ้มๆหน่อยมิ้งปลุกผมแต่เช้าเลย
เป็นรอบเข้าประมาณกิโลเมตรนะครับ
ไปข้ามข้ามข้ามไปฝั่งนู้น
ถ้ารีบถ้ารีบถ้ารีบไปไม่ดูมันยังไงอยู่อ่ะ
ของรถไฟของเรานะครับใช้ได้แค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับภายในหนึ่งรอบนะครับมีทั้งหมดสิบเอ็ดจุดจอดนะครับ ท่องเที่ยวสามารถซื้อบัตรที่จุดได้เลยนะครับ
บริษัทซู
บ่ายสองแมวน้ำ อันนี้อะไรเนี่ย
โห ดูเท่มากเลย Merry Christmas ซันต้า ซันต้าครับผม
ดูซานต้าสิ
ดูพี่โลเข้าไป
ซานต้าเขาติด
นี่โห
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ต้ามันอยู่ตรงไหน
ยูว่ายูริฮัลโหล
เดี๋ยว
<laughs>
มามา
ระวังประตูหนีบนะ
ขี่รถ
มา
อืม
ประตูมันจะหนีบ
เราจะขี่จักรยาน
ต้น
หนู
เหรอ
คริสต์มาสมาแล้ว ทางนี้ทางนี้
ฝั่งนี้ค่ะ
เอาจิ๋วไหม
แล้วจักรยานมันหายหมดแล้วอะ
ทางนี้ทางนี้ลูก
โอ้ยฝั่งโน้น เยก๊อฟ
จะหลังไทยนี่
เออครับ ไม่ถอดนะลูกไม่ถอดนะมันร้อนนะ มันร้อนนะครับ
นี่เหรอ
เออนี่แหละเราจะเอาแบบไหนกัน
จักรยานลูก
เอาแบบไหนสามล้ออยู่ไหน
สองสหายสามสหาย
เอาแบบนี้แบบนี้ห้าสิบบาท
แต่ดี
ไหนดูละ
แต่ดี
เออพี่โลเอานี่ก้อนมีตะกร้าด้วยเอา
ไหนไหน
กระเป๋าใส่ เราเอาอันนี้ไง
ใช่แล้วเขาก็
เออ
สามล้อ
อยากได้
สามล้อ
อันนี้
เออมีหลังคาด้วยเราเอาเราเอาแบบนี้
อันนี้มัน
พี่โลเอาแบบนี้
อันนี้มันอะไร
แบบนี้
อ๋ออันนี้มันโชว์ มันเป็นตัวโชว์ <laughs> นึกว่านึกว่าจะมีแบบนี้ด้วย
เออ โอเค เลือกแล้วห้าสิบบาท
แบบนี้แพง
โอ้ยนี่มันรถ
มันต่อชั่วโมง
รถไฟฟ้า
มันมีน้องไปฉี่แล้วอ้วน
เพราะมันต้องชาร์จแบตเลย
ต่อชั่วโมงด้วย
ต่อชั่วโมงใช่เรา
อืม
มัมมี่เดี๋ยว
เกินชั่วโมง
โอเคไป
หา หยิบไว้
เอา
เดี๋ยวหา
ไปกัน
หยิบไว้
ไป ไป
เฮ้ย
อ่า
อันนี้ก็มีตะกร้าเนี่ยยี่สิบเอง
อะไร เออ
ไม่ต้องสามสิบ
สปอร์ตสปอร์ตเดียว
เออ
เอานั่นก็ได้
ครับผม
อันนี้เขาเรียกจักรยานสองหนุ่ม
เออ
ไอ้จักรยานสปอร์ตเดียว
เอาอันนี้
เหมือนกันแต่แค่อันนี้ไม่มีเบาะหลังเพื่อนผมนั่งคนเดียวก็เอาสปอร์ตสปอร์ตเดียว
เออเบาเดียวก็ได้
อุ้ยมาดูปลาครับ
จะไปใกล้นะไปไปเอารถกัน เลือกแล้ว
ตัวนี้ปลาครับตัวใหญ่มาก ตัวนี้
อืม มามามา มาเอารถเร็ว
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เออ
ลำตัวเอ้ย
ครับ โอ้ปลาเหรอ
ใช่
โอ้ใช่ครับสิ
ใช่ครับพี่ลูก
<laughs> บายบาย
มาเร็ว
ไปดิ
มานั่งรอ